สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีหมอลำเสียงวิหคที่น่ารักทุกท่านค่ะ ตอนนี้แม่ไฝอยู่ที่อำเภอค้อวังค่ะ หน้าที่ว่าการอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร พี่น้องเบิ่งที่ว่าการเพิ่นก็เฮ็ดดีดี นี่ค่ะ ที่ว่าการอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรค่ะพี่น้อง เบิ่งข้างอีหยังเพิ่นนี่คือเฮ็ดดีแท้นี่ค่ะ เบิ่งดูนี่ บักบวบเด้นี่เนาะ ข้างบักบวบนี่เบิ่งดูพี่น้อง ข้างบักบวบอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอค้อวังค่ะ พุ้นน่ะต้นยาง มื้อนี้หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรของเฮาแสดงอยู่ที่อำเภอค้อวัง บุญบั้งไฟอำเภอค้อวังเด้อพี่น้องเด้อ บุญบั้งไฟอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรค่ะ นี่ค่ะ ทีมงานของเฮามาฮอดจอดถึงกันแล้ว ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆ เกือบเที่ยงเนาะค่ะ พี่ๆ คอนวอยเฮาก็พักผ่อนตามอิริยาบถหากินข้าวกินน้ำอยู่ ทันได้ลงเวทีค่ะพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นก็สิเริ่มลงเวทีเนาะค่ะ สถานที่ตรงหน้าที่ว่าการเลยค่ะ หม่องแสดงมื้อนี้ค่ะ เป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร อำเภอค้อวังเนี่ยเป็นรอบที่สอง ครั้งที่สองแล้ว เฮามาปิดวิกเทื่อหนึ่งนะคะ ตอนนั้นอากาศยังหนาวๆ อยู่ค่ะ มื้อนี้ครึ้มๆ ลมๆ ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่มีฝนดอกค่ะพี่น้อง บ่มีฝนดอก เพราะว่าหมอลำเสียงวิหคแสดงหลายมื้อติดต่อกันนี่ ฝนบ่ห้ำจักมื้อเนาะค่ะ มีมื้อเช้านี่รินฝอยๆ ลงมาหน่อยหนึ่งตอนเต้ยลาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สถานที่ของเฮานะคะ สถานที่เหมาะ สถานที่ดีๆ ค่ะ บ่โล่มเนาะค่ะพี่น้อง เป็นพื้นปูนนะคะ หม่องตั้งเวทีเป็นพื้นปูน หน้าที่ว่าการอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องชาวยโสธร พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล อย่าลืมมาส่งท้ายส่งทางช่วงปลายสายปลายฤดูของหมอลำเสียงวิหคกันแล้วค่ะ อีกไม่กี่งานเราก็จะหยุดพักกันแล้วนะคะ มื้ออื่นเนี่ยว่างมื้อหนึ่งเด้อ วันที่ 30 นี่ว่างพักแรมนะคะพี่น้อง วันที่ 30 ว่าง วันที่ 31 วันที่ 31 เล่นอยู่ไสเนาะบัดนี้แม่ไฝคือจำบ่ได้เนาะ วันที่ 1 อยู่ที่อำเภอหนองพอกนะคะ วันที่ 1 งานบุญบั้งไฟอำเภอหนองพอก วันที่ 2 อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด เรา 3 4 5 เราก็หยุดนะคะ 3 4 5 6 หยุด วันที่ 7 งานทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้อง วันที่ 31 นี่ค่ะพี่น้องผู้ใดจำได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้แหน่เด้อค่ะ แม่ไฝลืม <laughs> จังซี่ล่ะค่ะ เฒ่าแล้วก็หลงหน้าหลงหลัง ลืมอีหลีเด้ บ่ได้เว้าเล่น แต่ว่าวันที่ 1 นี่จำได้ค่ะ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด บุญบั้งไฟนะคะ วันที่ 1 บุญบั้งไฟอำเภอหนองพอกค่ะพี่น้อง วันที่ 2 อยู่ที่อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด งานร้อยเอ็ดเหลืออีก 3 มื้อนะคะ วันที่ 15 บ้านก่อแก้ว อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง มื้อสุดท้ายเลยเด้อค่ะ วันที่ 15 มื้อสุดท้ายของงานนอกนะคะ วันที่ 16 เราจะกลับไปปิดวงอยู่ที่บ้านพักหมอลำเสียงวิหค บ้านค้อคำ ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีค่ะพี่น้องจ๋า เอา สำหรับคลิปนี้แม่ไฝขออนุญาตลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ พี่น้องผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอให้เฮงให้หมานให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรง คิดเงินให้ได้เงินไหลมากอง คิดทองขอให้ทองมากองโจโกอยู่ตรงหน้า สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ไฝอนุญาตลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย